ดูอะไรลูก
อาซัวกอโต หลังนะครับ
เอ็น ใครเรียกว่า เอ็น ใครเรียก งง เอ็น
ได้ประโยชน์
ไม่หัวเราะแล้วลูก
เปิดไปลูกนี้ล้ำหน้าก่อนแล้วครับอาเดบายอ
ต้องชมเปเป้เรน่าด้วยนะครับที่ออกมาทำลูกโด่งได้อย่างยอดเยี่ยมครับส่วนอเดบายอนั้นก็ถือว่า เข้ามาแล้วเล่น กับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆของสเปอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ
อารมณ์ดีอะลูก อะไรลูก
ไม่ได้ย้ายเหมือนกัน
อะไรครับ
เยอะนะครับ
สวัสดีครับ
อยู่นานเหมือนกันก่อน
สวัสดีครับ
เวสต์แฮม
สวัสดีครับ
ว่าน่าจะเป็นการตัดสินใจที่
สวัสดีครับ
ที่ขยันครับ ช่วยแลกบอลได้ดี
วันนี้ไปฉีด IPD มาลูก
ฤดูกาลที่
ไม่ร้องเลย
ทั้งแกเรธเบลและสกอตต์ปาร์เกอร์ก็ได้รับเลือก
นี่
บอลยอดเยี่ยมของศึกจาก
เอ้ย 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 เอ้ยยืดขาทำไมยืดขาทำไมลูกออกกำลังกายเหรอ ยืดขาอีกแล้วยืดขาอีกเลยหมู
ถือว่าค่าตัวไม่แพงด้วยนะครับ
ยืดขาอีกแล้วยืดขายืดแขนเลย อะไรลูก อารมณ์ดีเลยหมู อารมณ์ดีอะลูก ออกกล้องแล้วอารมณ์ดีเลยอ่ะ
กลายเป็นได้บอลไปครับและเดบายอ